สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ ตัวล็อกปลดล็อกรถนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรกับกุญแจเดิมนะคะ แค่เสริมกุญแจตัวใหม่เข้ามาแค่ปลดล็อกรถล็อกอ่าปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถเฉยๆนะคะนี่ค่ะ อ่า แค่นี้นะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเสียบกุญแจเข้าไปนะคะ เนี่ยการเบ้ากุญแจมันหายบ้างแล้วก็ อ่าการเสียเวลาบ้างนะคะ มันลดความยุ่งยากวุ่นวายลงไปนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอ่าเวลาเราล็อกรถนะคะ อ่าปุ่มสัญญาณการขโมยจะทำงานนะคะ ตอนนี้เราล็อกรถแล้วนะคะ นี่ค่ะ สัญญาณการขโมยนะคะ มันก็จะทำงานนะคะ จะมีไฟกระพริบขึ้นมานะคะ ตลอดเวลาเลย โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกรถนะคะ สัญญาณการขโมยของเรานะคะ ก็จะหายไป เราก็จะเข้ารถได้ปกตินะคะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากติดตั้งนะคะ ฟังก์ชันเสริมต่างๆนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมฟังก์ชันอื่นๆได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ